ครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับเป็นวันที่ยี่สิบสี่ครับพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าครับแอดยิ้มแอดไดแอดแตงโมกับมารอนะครับ เอฟ ซี เพิ่นมาแก้บาแก้บนกับลูกครับเพิ่นเข้างานนะครับมาเลยครับมาเลยครับครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ใส่ส้มตำสามใส่อ้อมสามครับสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งแอดยิ้มนะครับแอดไอแอดแตงโมครับมื้อนี้ครับก็มี เอฟ ซี นะครับเพิ่นอ่าบาเพิ่นบนนะครับอ่าปู่ตาปู่ชีปะขาวครับเพิ่นอ่าลูกเพิ่นก็ประสบความสำเร็จครับเพิ่นก็มาแก้บาแก้บนปู่นะครับก็มีหัวหมูนะครับน้ำจักขวดครับพี่น้ำหกกาน้ำหกสิบแพ็คเนาะครับเนาะอาจจะเป็นหกศูนย์ซะบ่ครับ <laughs> ครับเพิ่นเอาน้ำมาถวายปู่ตาปู่ชีพขาวเนาะครับหกสิบแพ็คแล้วก็หัวหมูสามหัวหัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยสวยงามเดี๋ยวยิ้มไปไทยเบิ่งแล้วก็มีผลไม้เก้าอย่างเนาะครับเก้าอย่างครับผมไอ้ฝาเหลืองจะเป็นไส้แกงไส้ออมนะครับเด้อครับฝาแดงจะเป็นตำส้มครับผมอ่า เอฟ ซี นะครับเพิ่นมาแก้บาแก้บนแล้วเพิ่นก็เอามาน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าโซ่ด้วยแตงโมเอามาโซ่ยังครับพี่โซ่เท่าคุณ
บ่
ครับ <laughs> ไม่ครับเอาขวดปลาร้ามาขวดนะครับอ่าเอฟซี
ค่ะของเอฟ ซี ที่มาแก้บาแก้บนค่ะ
ครับผมอ่าครับให้ยู เอฟ ซี ยูดอนนะครับเนาะครับอ่าสาธุสาธุด้วยครับเด้อครับเอาน้ำปลาร้าแม่ครู่เพิ่นไปเอ่อชิมพร้อมนะครับใส่ตำส้มครับเพื่อให้ตำแซ่บกับตำแซ่บครับผมครับผมฝาแดงใส่ตำส้มฝาเหลืองใส่แกงใส่ออมครับผมครับก็มีหัวหมูสามหัวนะครับพร้อมกับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก่อนครับสิบแปดพวงน้ำหกสิบแพ็คนะครับอ่าแล้วก็ผลไม้เก้าอย่างนะครับครับก็มีอ่ามะพร้าวครับซีดาเนาะครับเนาะแอปเปิลแล้วก็เชอรี่แล้วก็ส้มเขียวหวานหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกับสับปะรดครับน้ำหกสิบแพ็คก็สำคัญนี่มั้นี่ครับอ่าก็เอาไปเป็นแนวทางครับกากับข้าวกับน้ำนะครับอ่าพร้อมกับหัวหมูสามหัวครับอ่าสามศูนย์ศูนย์สามละเพราะว่าหมูมันตายแล้วเด้อ่าครับผมเขาก็พิจารณาเอาครับนี่แหละครับเพิ่นบ่ได้แนวหนึ่งเพิ่นก็ได้แนวหนึ่งนะครับอ่าลูกเพิ่นนะครับประสบความสำเร็จนะครับอ่าจะเข้างานแล้วก็เพิ่นก็มาบนต่ออ่าได้ยินข่าวมาบนต่อครับอยากได้อ่ามีเฒ่าแก่ว่าซั่นอ่าเฒ่าแก่ ครับมีเฒ่าแก่นะครับมาติดต่องานนะครับติดต่องานครับให้ไปสัมภาษณ์งานท่านเพิ่นก็เลยบ่นต่อนะครับบ่นบ่นปู่แหละครับมันบ่นต่อดอกครับบ่นเอางานต่อครับผมเพราะว่าอยากได้หน้าที่การงานดีกว่าเก่าครับเพิ่นก็เห็นถามสีถามถามเบิ่งกล่องยาวด้วยล่ะนะครับเพิ่นอาจสิบ่นอยู่ในใจเพิ่นนะครับถ้าเพิ่นประสบประสบความสำเร็จครับได้ยินข่าวว่าลูกชายเพิ่นสิสัมภาษณ์งานอยู่ไวๆนี่แหละขอให้ปู่ซอยว่าซั่นครับก็ขอให้องค์ปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับอ่าดลบันดาลให้เพิ่นสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานเพิ่นอยากได้งานอันใดก็ขอให้เพิ่นสำเร็จสัมภาษณ์งานก็ให้ผ่านนะครับอ่าอันนี้เพิ่นแลได้งานแรกอ่าได้งานแรกแล้วเพิ่นก็มาแก้บนนะครับก็คือหัวหมูแล้วก็น้ำหกสิบแพ็คอ่ากับพวงพวงมาลัยหลายสิ่งหลายอย่างผลไม้เก้าพวงนะครับอืมครับก็สาธุสาธุไปนำกันอ่าสำคัญอยู่ในน้ำหกสิบแพ็คก็ได้แต่ยิ้มไปท้ายบรรยากาศนะครับที่เพิ่นเอาหัวหมูมาถวายครับผมครับเอาหัวหมูนะครับเนาะอ่าครับครับนี่ครับเป็นที่เป็นมาแก้บนครับครับเดี๋ยวครับครับสาธุสาธุครับเป็นหัวหมูแล้วก็พวงมาลัยครับสวยงามครับผมโอ้ครับคุณผู้โดยสารเป็นหัวหมูยิ้มนะครับเนาะครับยิ้ม
หัวหมูสามหัวยิ้ม
สามศูนย์แล้วนะ
ค่ะ
ครับหัวหัวหมูสามหัวก็สามศูนย์
แต่ว่าทะเบียนรถของ เอฟ ซี ตรงกับไอ้หอปู่ได้ยิ้ม
แปดเก้า
ค่ะแปดเก้า
ครับ ลงท้ายด้วยแปดเก้านะครับเด้อที่อ่า
หนึ่งสี่แปดเก้าค่ะ
หนึ่งสี่แปดเก้าที่ขนน้ำมาเมื่อนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ แต่ว่าน้ำหกสิบแพ็คมารอบหนึ่งแล้วยิ้ม
ครับ ครับน้ำหกสิบแพ็คมารอบนึงแล้ว
ค่ะ
ครับนี่ครับเพิ่นเอามาหกสิบแพ็คนะครับแอดยิมกับการเงากับแตงโมได้ผลลงผลเก็บไปแล้วครับสาธุสาธุขอให้บุญกุศลที่เพิ่นมีสัจจะเนาะครับมีสัจจะที่เพิ่นอ่าบนเพิ่นอ่าเว้ากล่าวกับปู่ไว้แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดตามสัจจะเพิ่นพร้อมกับอ่าปัจจัยร่วมบุญแม่นบ่แตงโมครับอ่ะครับน้องกัญญาก็ได้เก็บไปตาให้ปู่แล้วนะครับถวายให้ปู่ครับพร้อมกับอ่ารายชื่อที่เพิ่นอ่าสิไปสัมภาษณ์งานครับของานใหม่ได้เอาใหญ่กว่าเก่าว่าซั่นว่าอ่านายจ้างเอิ้นไปสัมภาษณ์แล้วล่ะรอแต่อ่าสัมภาษณ์ผ่านบ่ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ขอให้เพิ่นผ่านไปด้วยดีนะครับเนาะอาจจะได้ฟังกลองยาวก็ได้เพราะว่าเพิ่นถามถามมาแล้วเชิงๆมาแล้วอ่าครับอาจจะได้เบิ่งกลองยาวทางอำเภอจังหวัดบึงกาฬก็ได้ <coughs> เนาะครับเนาะเพิ่นได้เช็คเบิ่งแล้วครับก็รอติดตามเบิ่งอ่าถ้าเพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นอาจอาจจะได้ฟังกลองยาวอีกนะครับเนาะอ่าครับผมก็ขอให้เพิ่นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็อ่าทุกประการครับเรื่องโชคเรื่องหมานก็ได้ก็คือน้ำหกสิบแพ็คนี่แหละครับก็มีที่ไปที่มาแล้วก็หัวหมูสามหัวแล้วมื้อนี้เพราะว่าหมูมันตายแล้วมันอาจจะเป็นสามศูนย์ก็ได้ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้
ค่ะ
<coughs> นะครับแตงโมมันยังเพิ่มเติมบ่
ค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังให้โชคๆค่ะว่าจะไปกินตำบักหุ่งหรือว่าจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้ก็ให้โชคให้หมานเนาะค่ะ ให้ร้านเพิ่นเปิดค่ะ ให้ได้รับให้
ร้านนี้หยังแหละ
มันๆร้านตำบักหุ่งร้านก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้ล่ะยิ้มค่ะลางเที่ยไปเราหิวหิวไปไปฮอดร้านเพิ่นบ่เปิดจั่งซี้ก็บ่ว่าเป็นท่าก็สิได้ขับรถผ่าน
ตีเออ ครับมื้อนี้มันวันมื้อนี้มันวันอาทิตย์ร้านอาจสิเปิดน้อยร้าน
ค่ะ
ครับก็หาหลายอ่ามันน้อยร้านก็หาร้านที่แซ่บๆเอา
ค่ะ
ครับอ่าเบิ่งจังหวะสาวคน
ค่ะเพราะว่าส่วนมากแล้วราคามื้อนี้ก็คือสิบ่แพงดอกเนาะค่ะมื้อนี้ราคาก็สิมีอยู่ถ้วยละเก้าสิบแปดบาทถ้วยละ
ครับเก้าสิบแปดเป็นไอ้รถ
บาท
เอฟ ซี ที่มาแก้บนเด้แก้หัวหมูมาคนหัวหมูคนน้ำมา
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืม
น้ำหกสิบแพ็ค
ค่ะ หัวหมูค่ะ
ครับน้ำหกสิบแพ็คหัวหมูจักหัว
สามหัว สามหัว
สามหัวนะครับหมูตายแล้ว
ค่ะ
ครับก็สามศูนย์
ค่ะ
อ่าครับผมตีไม่ยากเรียดเยี่ยมตีง่าย
ค่ะโชคๆมั่นๆค่ะเอฟ
ๆครับ
ซี ค่ะ
ครับสุกๆมันๆครับผม เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับสุกๆมันๆครับมื้อเช้านี่ก็มีกระปูเด้กระปูไตมาหัวปูนี่แหละ
ค่ะ
ครับพันไอ้อ่าเก้าเก้าแปดมานะครับกระปูเคยให้ตัวให้โชคให้มันละแตงโม
ค่ะปูแปดที่ก็
ครับปูแปดบ่ครับสิบขาเด้
ดีค่ะ
ครับปูมีสิบขาเด้ปูแปดแล้วก็สิบขานะครับอันนี้เป็นเครื่องที่เพิ่นมาแก้บาแก้บุญนะครับเนาะครับผมอ่าครับบรรยากาศครับครับสวัสดีแล้วสวัสดีอีกช่วงค่ำๆเอ่อช่วงเช้าๆครับอากาศหนาวๆครับลงหน้าลงหลังเรายิ้มก็ได้ครับ <laughs> ครับอันนี้หอปูนะครับเนาะอ่าหอปูตาหอปูชีพขาวเก้าเก้าแปดครับกับ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีอ่าขององค์ปู่ชีพขาวความปู่ตานะครับอ่าบรรดาในสายบุญของปู่ทุกผู้ทุกคนที่นะครับที่บ่ได้มาเฮากาเนี่ยครับอ่าอธิษฐานครับจุดธูปขอโชคโชคขอพรปู่เฮาสิอ่าบนอันใดขออันใดปู่เฮาก็เฮ็ดอยู่ทางบ้านเฮาก็ได้เพราะว่าเฮาสำเร็จแล้วนะครับเฮาก็เฮ็ดตามสัจจะที่เฮาเว้าไปนะครับเพราะว่าอ่าทางเที่ยเฮาเว้าไปเฮาสิเว้าไปแบบนั้นซื่อๆแต่ว่ามันบ่แม่นจังซี่ครับเพราะว่าอ่าเพื่อไอ้ปู่จังซี้เพิ่นคือเพิ่นถือเนาะครับเนาะอ่าคันเพิ่นช่วยแล้วเนาะสำเร็จแล้วเฮาก็ต้องมาแก้บาแก้บนเพิ่นเนาะครับอ่าก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสำหรับมื้อนี้ค่ากับข้าวกับน้ำครับหอปู่ชีพขาวเก้าเก้าแปดบ้านเลขที่แม่ครู่ห้าเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบเพราะว่าเพิ่นมาแก้บนอยู่นี่เด้แล้วก็อ่านำพวงมาลัยสิบแปดพวงผลไม้เก้าอย่างพร้อมกับถวายหัวหมูสามหัวพร้อมกับน้ำอีกหกสิบแพ็คนะครับเนาะครับผมก็อย่าลืมเอาไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลอ่าครับผมอ่าเพราะว่าจะเป็นน้ำหกสิบแพ็คกับหกศูนย์อ่าหัวหมูสามหัวกับสามศูนย์นั่นแหล้วเพราะว่าหมูตายเด้อ่าครับหมูตายเนาะครับเนาะมีแต่หัวอ่าเพิ่นถวายสามหัวนั่นแหละครับอาจจะเป็นสามศูนย์แต่ทะเบียนที่เพิ่นแก่น้ำมาขนน้ำมาขนหัวหมูมาครับก็คือ สี่หนึ่งแปดเก้า สี่หนึ่งเก้าแปดนี่แหละครับอ่ะง่ายๆนะครับเนาะสี่หนึ่งเก้าแปดอ่ะประมาณนี้
หนึ่งสี่แปดเก้าค่ะเย็บ
หนึ่งสี่แปดเก้าอ่ะหนึ่งสี่หนึ่งสี่แปดเก้านะครับเนาะครับหนึ่งสี่แปดเก้าเลยครับเด้อที่เพิ่นอ่านำหัวหมูแล้วก็เอาน้ำมาถวายองค์ปู่นะครับอ่ะก็ขอให้ลูกเพิ่นนะครับประสบความสำเร็จตั้งจิตอธิษฐานอันใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการครับเพราะว่าหน้าที่การงานเนาะครับเนาะอ่าอยากได้งานอันใดก็ขอให้องค์ปู่ซอยให้เพิ่นได้การได้งานให้มีการมีงานได้เฮ็ดได้ทำนะครับเพิ่นก็สิได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับแม่ครูมาได้ซอยเฮ็ดซอยสร้างนะครับอ่าสาธุสาธุนะครับแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับอ่าที่เพิ่นครับให้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับเนาะอ่าทางทีมงานอ่าที่รอคอยเพิ่นอ่าที่แต่งในซอยเพิ่นครับอ่าครับขอให้จะผู้ที่เพิ่นอ่าให้ติมมากก็ขอให้เพิ่นครับอ่าเจริญรุ่งเรืองทุกประการในหน้าที่การงานของเพิ่นนะครับขอให้เพิ่นได้ขึ้นครับเป็นล้านล้านเท่านะครับอ่าสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้
แม่นจ้า
เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคโชคมันมันๆกับน้ำหกสิบแพ็คทะเบียนรถแปดเก้าหนึ่งสี่แปดเก้าแล้วก็หัวหมูสามหัวนะครับเนาะอ่าสามศูนย์ครับโชคโชคมันมันๆสวัสดีครับ